กรี๊ดเลย พระเอกดังร่วมยินดีเบลล่าราณีสังเกตที่มือชัดมาก ถือเป็นข่าวดีและอีกก้าวหนึ่งของนางเอกสาวคนดัง เบลล่าราณีโดยเปิดร้านคาเฟ่ใหม่โจ้365 อยู่แถว BTS วงเวียนใหญ่โดยมีเมนูทั้งกาแฟและของหวานให้เลือกอย่างมากมาย โดยมีเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงไปแสดงความยินดีกันเพียบ รวมไปถึงพระเอกชื่อดังกองทัพพีค ที่ช่วงก่อนเคยตกเป็นกระแสข่าวลือจินจินคู่กันก็ไม่พลาดมาร่วมแสดงความยินดีกับเบลล่าด้วย แต่ที่ทำเอากรี๊ดยิ่งกว่าเมื่อเห็นภาพคู่ของเบลล่าราณีและกองทัพพีคโดยในภาพจะเห็นว่ากองทัพ พีคโอบด้านหลังแนบชิดเบลล่าราณีจนทำเอาด้อมเบลล่าพีคถึงกับกรี๊ดลั่น จ้วงพายเรือให้แล่นฉิวอีกครั้งหนึ่ง